สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนี้ในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก บอกเลยว่าเดือดกว่าที่คาดครับ อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์3-2 แต่ประเด็นหลังเกมกลับร้อนแรงกว่าสกอร์ที่ออกมา โดยเฉพาะจังหวะที่แฟนบอลตั้งคำถามว่าซาก้าไม่จ่ายอีกแล้วหรอ พร้อมเหตุการณ์ชุลมุนหลังสิ้นเสียงนกหวีด และบทสัมภาษณ์ของเยเคเรสและเบนไวท์ วันนี้เราสรุปทุกประเด็นมาให้แล้วครับ ก่อนไปดูดราม่าเรามาดูคนที่โชว์ฟอร์มเทพในเกมนี้กันก่อนครับ มาติน ซูบิเมนดี คุมกลางเนียนกริบ แถมยังโชว์ความเลือดเย็นเข้าไปยิงประตูชัย 3-2 บอกเลยว่าคุ้มค่าตัวทุกปอนด์ครับ วิกเตอร์ เยเคเรส ยังคงอันตรายทุกจังหวะ หาพื้นที่เก่งและทำประตูที่ 2 ให้ทีมได้ แสดงให้เห็นว่าอาร์เซนอลมีกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกอยู่ในทีมแล้ว เบนไวท์ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ทำประตูเบิกสกอร์ไวตั้งแต่นาทีที่ 7 และเติมเกมรุกได้สะเดวมากในนัดนี้ ฝั่งเชลซี อเล็กซานโดร กานาโช ต้องยอมรับเลยครับว่าถ้าไม่มีเขาเชลซีอาจจะพังคาบ้านเละเทะกว่านี้ การลงสำรองมายิง 2 ลูกทำให้เกมนัดที่ 2 ยังมีความหมายครับ ซาก้าไม่จ่ายอีกแล้วหรอ จังหวะก่อนได้ประตูที่ 2 ของอาร์เซนอล จังหวะสวนกลับโยเคเรสวิ่งประคองลายมาอย่างดี แต่ซาก้าก้มหน้าก้มตาเลี้ยง จนกองหลังเชลซีลงมาหมดแล้ว โอ้โห โยเคเรสออกอาการเซ็งอย่างชัดเจน ลูกนี้น่าเสียดายมาก ทุกคนลองกลับไปดูไฮไลท์จังหวะนี้ชัดมาก ชุลมุนหลังสิ้นเสียงนกหวีด ทันทีที่จบเกม บรรยากาศเปลี่ยนจากมิตรภาพเป็นความเดือดครับ เอนโซ เฟอร์นันเดสของเชลซี พุ่งเข้าไปหาเรื่องของมาติน ซูบิเมนดีจนเพื่อนร่วมทีมต้องรีบมาแยก คาดว่าน่าจะมีปากเสียงกันมาจากจังหวะปะทะกลางสนามช่วงท้ายเกม เสียงโห่ไล่และเพลงล้อเลียน แฟนบอลเชลซีทนไม่ไหว โห่ใส่โรเบิร์ตซานเชสที่พลาดง่ายๆ ขณะที่กองเชียร์ปืนใหญ่ก็แสบจัด ร้องเพลงล้อเลียนกุนซือใหม่เชลซีว่า "You are getting sacked in the morning" ทำเอาบรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์มาคุสุดๆ ครับ หลังเกม มิเกล อาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์แบบพอใจแต่ก็มีตำหนิครับ เราเล่นด้วยความดุดันและคุมเกมได้ตามแผน โดยเฉพาะซูบิเมนดี้ที่เล่นได้สมบูรณ์แบบมาก แต่เขาก็ยอมรับว่าไม่แฮปปี้ที่เสียประตูง่ายๆ ให้กานาโชในช่วงท้าย เขาบอกว่าเราต้องปิดเกมให้เด็ดขาดกว่านี้ งานนี้ยังไม่จบ เรามีอีก 90 นาทีที่เอมิเรตส์รออยู่ เมื่อถูกถามถึงจังหวะปะทะหลังเกม อาร์เตต้าตอบสั้นๆว่า มันคืออารมณ์ในเกมดาร์บี้ ทุกคนอยากชนะ แต่มันควรจบลงในสนาม มาดูบทสัมภาษณ์ของเยเคเรสและเบนไวท์กันครับ เยเคเรสให้ความเห็นว่าเกมนี้เป็นงานที่หนักมาก เขาชื่นชมเกมรับของทีมที่ยังคงแข็งแกร่ง แม้จะเสียไป 2 ประตูก็ตาม และแสดงความพอใจอย่างมากที่ทีมสามารถเจาะตะข่ายคู่แข่งได้ถึง 3 ลูกในเกมรุก เบนไวท์ยอมรับตามตรงว่าฟอร์มของอาร์เซนอลในครึ่งหลังตกลงไป ไม่ได้มาตรฐานตามปกติของทีมทำให้เปิดโอกาสให้เชลซีโถมบุกกดดันจนเสียประตู เขาแสดงความผิดหวังเล็กน้อยกับฟอร์มช่วงครึ่งหลัง แต่โดยรวมก็ยังมีความสุขที่ทีมเก็บชัยชนะออกมาได้ ทั้งสองคนเน้นย้ำถึงความเข้าใจเกมที่ยอดเยี่ยมระหว่างกันในสนาม ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เคยลงเล่นร่วมกันสมัยอยู่ไบรตัน เยเคเรสยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เบนไวท์ทำแอสซิสต์ให้เยเคเรส ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนของทั้งคู่ เยเคเรสกล่าวว่าประตูที่เขาทำได้นั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงจุดแข็งของเขา ในการอยู่ถูกที่ถูกเวลา เพื่อรอจังหวะซ้ำหรือฉวยโอกาส และเขาตั้งใจจะทำประตูในลักษณะนี้ให้ได้บ่อยขึ้น ทั้งสองนักเตะยอมรับว่าชัยชนะนัดนี้สำคัญมากสำหรับเกมนัดที่ 2 เพราะทำให้ทีมกุมความได้เปรียบไว้ก่อน แต่ก็ย้ำว่าทีมยังต้องรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งต่อไปในนัดหน้า วิกเตอร์ เยเคเรส ได้รับการเลือกให้เป็น Player of the Match โดยมีเบนไวท์เป็นผู้มอบรางวัลให้เพื่อนร่วมทีมด้วยตัวเองครับ ชัยชนะ 3-2 ทำให้อาร์เซนอลกุมความได้เปรียบไว้ก่อนครับ แต่นัดที่ 2 จะประมาทไม่ได้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงกับการเล่นของซาก้า เป็นเพราะอีโก้ หรือเพราะค่าเหนื่อยสูงสุดในทีม เลยต้องโชว์หน่อย น้องมันก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ